สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกาคุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงบ่ายวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมจัดโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานณศูนย์ปฏิบัติธรรมนครปฐมมูลนิธิหลวงพ่อวัดไร่ขิงอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ พระธรรมวชรบัณฑิตศาสตราจารย์ดร.อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเมตตารับเป็นองค์บรรยายธรรมเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติและเป็นทิฏฐานุคติสำหรับโครงการวิปัสสนากรรมฐานประจำปี 2565 ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครปฐมมูลนิธิหลวงพ่อวัดไร่ขิงอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะ จัดโดยวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารดีเพื่อเป็นไปตามนโยบายและตามพันธกิจของมหาวิทยาลัยให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความเข้าใจในสาระสำคัญของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง พร้อมทั้งมีหลักการและแนวทางในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานที่เป็นแบบเดียวกันอาจจะเป็นประโยชน์ต่อการเผยแพร่พระพุทธศาสนาและพัฒนาสังคม โดยในปีนี้นะคะมีผู้เข้าร่วม 683 รูปคนโดยได้รับความเมตตาพระศรีวิสุทธิวงศ์รับเป็นพระวิปัสสนาจารย์ค่ะ พระธรรมวชรบัณฑิตศาสตราจารย์ดร.อธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเมตตาบรรยายธรรมความตอนหนึ่งว่าวิชาการด้านกรรมฐานเป็นวิชาหนึ่งในมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่มีการสืบทอดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันเพื่อทำให้มีความเป็นบัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิตมีความสมบูรณ์ครบถ้วนมากยิ่งขึ้น ประกอบไปด้วยประโยชน์ในชาติปัจจุบันส่วนวิปัสสนาปัญญาชีวิตทำให้เรานั้นมีจิตใจที่เข้มแข็งถือเป็นคุณวิเศษสามารถนำมาปรับใช้ป้องกันตนเองในการใช้ชีวิตให้อยู่รอดปลอดภัยด้วยการนำวิชากรรมฐานไปใช้ในการดำเนินชีวิตทั้งปัจจุบันและอนาคตในท่ามกลางโลกธรรม ประกอบไปด้วยจิตที่มีทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดีหากเรามีการฝึกฝนปฏิบัติธรรมกรรมฐานด้วยปริมาณที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามหลักสติปัฏฐาน 4 ที่เกี่ยวเนื่องกับความสัมพันธ์ของกายเราโดยตรงอาจจะสร้างความเข้มแข็งกล้าแกร่งทางด้านจิตใจมากขึ้น ด้านพระมหาบุญเลิศอินทปัญโยศาสตราจารย์ดร.รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารดีกล่าวเพิ่มเติมว่าการจัดโครงการวิปัสสนากรรมฐานประจำปี 2565 มีนิสิตตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาเอกจำนวนกว่า 682 รูปคนเพื่อเป็นการฝึกให้นิสิตมีการเจริญเติบโตทางปัญญาจากภายในอาจจะทำให้เกิดความเข้มแข็งในการอยู่ร่วมกันได้ในสังคม นอกจากนี้ยังมีการจัดพิธีสวดมนต์ถวายพระพรแด่เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ทรงหายจากอาการประชวรในเร็ววัน
วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ฉะนั้นการทำบุญทำกุศลนะแม้กระทั่งแค่อนุโมทนาก็เป็นบุญ แต่ถ้าอยากได้อานิสงส์มากกว่านั้นต้องถวายด้วยตนเอง
ได้จัดโครงการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานประจำปีพุทธศักราช 2565 โดยมีนิสิตตั้งแต่ระดับปริญญาตรีปริญญาโท
เมื่อมีโอกาสที่เป็นบุญเป็นกุศล เมื่อได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นะ เล็กๆน้อยๆไว้ต่อจาก
และปริญญาเอกเข้าร่วม
ศรัทธาที่เราจะมาร่วม
เป็นจำนวนทั้งสิ้นขณะนี้
แม้กระทั่งในการประพฤติวัดปฏิบัติธรรม
682 รูปคน
เรา
ในการจัดปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในครั้งนี้
เลื อด สีชมพูด้วยกัน ว่านิสิต
นอกจากการฝึกฝนอบรมตามวัตถุประสงค์
เลือดของ มจรวัดไร่ขิงและลูกศิษย์หลวงพ่อวัดไร่ขิงด้วยกัน
ของโครงการก็คือการพยายามฝึกให้นิสิตมีการเจริญเติบโตจากภายใน
ได้ มีกำลังในการศึกษาเล่าเรียน
หมายความว่าการเรียนรู้
ได้มี
ในรายวิชาต่างๆนั้นนิสิตสามารถเจริญทางปัญญาทางความรู้ได้
กำลังในการดำเนินชีวิต ในหนทางที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ
แต่การเจริญสตินั้นจะทำให้นิสิตมีความเจริญเติบโตภายใน
ในวิธีปฏิบัติในความเป็นศาสนิกชน ในความเป็นพุทธศาสนิกชนในความเป็นพุทธบริษัท
แล้วมันจะทำให้เกิดความเข้มแข็งในการที่เขาจะอยู่ร่วมในสังคมที่เต็มไปด้วยปัญหาต่างๆในปัจจุบันได้
ที่ร่วมกัน ขับเคลื่อนหมุน วงล้อ แห่ง
อันนี้คือเป้าหมายที่สำคัญของการที่เราฝึกฝนนิสิต
พระพุทธศาสนาให้ดำเนินไปใน โลกนี้
ให้ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน
นำพา ความ
นอกจากวัตถุประสงค์ดังกล่าวแล้ว
เป็นสันติสุข
วิทยาลัยสงฆ์ยังใช้โอกาสนี้
ในตาม แนวทางของพุทธศาสนาสู่ชาวโลกด้วยกันทั้งปวง
ในการจัดสวดมนต์ หรือเจริญพระพุทธมนต์
อย่างแรกคือเราปฏิบัติเองเราก็ได้
ให้ แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอซึ่งทรงประชวรอยู่
ในของเราเอง ท่านได้
และนอกเหนือจากนั้นเราก็
มอบไว้ให้สถาบันการศึกษาแห่งนี้
ได้ดำเนินการในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนที่เกิดจากการ
คือการศึกษาวิชาการ ในด้านการศึกษาพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นวิชาการทางพุทธศาสนา
บรรยายของพระวิปัสสนาจารย์ในการปฏิบัติครั้งนี้
และวิชาการชั้นสูง
ไปยัง
เพื่อพัฒนา
ผู้คนทั้งหลายโดยการถ่ายทอดสดไปตามช่องทางต่างๆของวิทยาลัยสงฆ์ที่มีอยู่ในปัจจุบัน
วิชาการชั้นสูงหลวงพ่ออธิการก็ได้แจ้งไว้คือเป็นวิชากรรมฐานนะเป็นวิชาการชั้นสูง
สำหรับวิทยาลัยสงฆ์ในปัจจุบันเรากำลังเปิดรับ
วิชาการชั้นสูง เพื่อพัฒนา ชีวิตจิตใจ
นิสิตประจำปีการศึกษา 2566 ซึ่งเปิดรับตั้งแต่ระดับปริญญาตรี
เพื่อพัฒนาจิตใจและจิตใจ แล้วก็ และสังคม
ปริญญาโทปริญญาเอก
การที่เราได้ร่วมกันแสดงออกถึงพลัง
ปริญญาตรีเราจะมี3หลักสูตรด้วยกัน
ในการประพฤติวัดปฏิบัติในความเป็นศาสนิกชนที่ดี
คือหลักสูตรสาขาพระพุทธศาสนา สาขาครุศาสตร์
นี่คือเป็นการแสดงพลัง
สังคมศึกษา
ใน
และสาขารัฐประศาสนศาสตร์
การที่เราเป็นศาสนิกชน
ในระดับปริญญาโทมี2 หลักสูตร
ได้ร่วมกันประกาศพระพุทธศาสนา
ก็คือหลักสูตรพระพุทธศาสนากับหลักสูตรพัฒนาสังคม
แม้กระทั่งแชร์ที่ทางวิทยาสงฆ์ ได้ทำกันเนี่ย
ปริญญาเอกก็2 หลักสูตรก็คือหลักสูตรพุทธศาสนากับหลักสูตรพัฒนาสังคม
ก็เป็นส่วนในการประกาศพุทธศาสนาเหมือนกันนะฮะ เมื่อวาน หลวงพ่อสมพร
ในการรับสมัคร ของวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี
ไม่ทำอย่างที่สองเจริญพร
โดยเฉพาะนิสิตระดับ
เจริญพร
ปริญญาตรีนั้นเนี่ยเรามีกระบวนการในการจัดการศึกษาที่ส่งเสริมให้นิสิต
ซึ่งคณะเจ้าภ
ได้มีโอกาสในการศึกษาให้สำเร็จ
วันนี้มีหลายคณะด้วยกัน
แม้ว่านิสิตจะขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นค่าเทอมค่าใช้จ่าย
ขออนุญาต ประกาศเรียงก็คือ คณะแรกหลวงพ่อพระครูสิริปัญญาภิวัฒน์
เราก็มีการจัดตั้งศูนย์วิสาหกิจทวารวดี
เจ้าคณะอำเภอนครชัยศรี
ส่งเสริมการทำงานของนิสิตให้นิสิตมีรายได้ในระหว่างที่มีการศึกษาเล่าเรียน
และก็มี โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง
รวมไปถึงกิจกรรมอื่นๆที่เราช่วยเหลือเรื่องของการสะสมการให้ทุน
ท่านอาจารย์ดรบางออนเบญจพิกุล นิสิต
การศึกษาแก่นิสิต
นักนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์
ก็จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้นิสิตสามารถที่จะเข้ามาแล้ว
แล้วก็ คณะของ
สำเร็จการศึกษาได้ตามระยะเวลาที่กำหนด
วิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี
อันนี้คือ
โดยคณะนิสิตร่วมด้วยช่วยกันตั้งแต่เช้ามา
ข่าวสารข้อมูลที่ทางวิทยาลัยสงฆ์พุทธปัญญาศรีทวารวดี
เป็นรายชื่อประกาศเพื่อประกาศให้ท่านโยคาวาจรหรือว่า
กำลังดำเนินการใน
ท่านโยคีทั้งหลายร่วมกันอนุโมทนาในส่วนบุญกุศล
การรับสมัครนิสิตอยู่ซึ่งมีผู้สนใจมาสมัครอยู่เรื่อยๆในปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ในส่วนนี้ นะครับ สำหรับกิจกรรมในช่วงเช้านี้ขออนุญาตเรียนให้แจ้ง
ในท้ายที่สุดนี้
ให้ทราบอีกครั้งหนึ่งโดยย่อนะครับ
ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2566
ในช่วงเช้าเมื่อ พร้อมกันแล้วนะครับจะมีพิธี
อาตมาภาพในนามของ
ในการเจริญพระพุทธมนต์เพื่อ
คณะผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่รวมไปถึงนิสิต
ถวายเป็นพระราชกุศล แด
ซึ่งปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานกันอยู่หน้าที่แห่งนี้
่ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า
ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยและอำนาจศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลายที่รับฟังรายการนี้อยู่
พัชรกิติยาภา นะครับ เพื่อให้ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีในการ
จงประสบกับความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและในชีวิต
ลาพระกรรมฐาน โดยท่าน
จงเจริญด้วยอายุ
พระวิปัสสนาจารย์จะเป็นผู้นำในการว่าพระกรรมฐาน
วรรณะสุขะพละธรรมสารสมบัติตลอดปีพุทธศักราช
หลังจากนั้นจะเป็นพิธีในการ
2566 และตลอดไปเทอญ
ร่วมกันชยันโตหรือร่วมกันเจริญชัยมงคลคาถาเพื่อเป็น